สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะครับนะขอมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆกันต่อนะครับกับรุ่นรวยโชคอนันต์นะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับรุ่นรวยโชคอนันต์ครับเป็นของหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับและนะครับพระอาจารย์ธรรมดลนะครับพระอาจารย์ต้อมท่าสะแบงนะครับและพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ประสูตินะครับและก็หลวงปู่เวิร์นนะครับอีกและอีกหลายเกจิอาจารย์ที่ร่วมพุทธาภิเษกครับนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรายการจองเนื้อทองแดงครับพี่นี่ฮะ พิธีนะครับนี่และอีกเกจินะครับนะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นห้ามพลาดกับกระพับปิดตาพังพระกาฬนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกฮะรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับพี่สามารถนะฮะ จำอันดับรายการไว้นะครับหรือจำรายการที่ลงยาลงสีไว้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยฮะรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาสีส้มครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์สามฮะ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์เจ็ดนะนี่ฮะเอาไปพี่ชายครับสองร้อยห้าสิบบาทเนื้อทองแดงซาตินฮะ ต่อมาครับรายการที่สองนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่สองขออนุญาตเปิดครับรายการที่เปิดออกมาเป็นปีชวดฮะเนื้อทองแดงรมดำนะครับด้านหลังปีชวดครับสิบสองนักษัตริย์ครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับนะปีชวดพี่รายการที่สองฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเปิดออกมานะครับมาเป็นรายการที่สามครับ นี่ฮะเช้าวันนี้นะครับนะเรามาลุยกันพี่นะครับ รายการที่สามเปิดขึ้นมาครับพี่ชายนี่ฮะ รายการที่สามเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำเลข code number หมายเลขหกศูนย์รายการนี้ลงยาธงชาติครับสวยๆพี่ชายนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทราคาเดิมพี่สองร้อยแปดสิบบาทราคาเดิมครับรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่สองนะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งสี่สองครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งลงยาส้มเหลืองแสงฮะลงยาส้มเหลืองแสงครับพี่ชายนี่ครับนะนี่ฮะส้มอ่อนเหลืองแสงนะครับรายการที่สี่ครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเปิดออกมาครับเป็นรายการที่ห้าครับ นี่ฮะอันดับที่ห้านะครับรายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเพ้นเต็มสูบนะครับปัดทองแน่นอนนะครับรายการเพ้นเต็มสูบปัดทองครับ นี่ฮะผมขออนุญาตนะครับแกะให้พี่ก่อนนี่ นี่ครับโอ้โห เป็นเต็มสูบปัดทองเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สามครับเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่ห้านะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเปิดออกมาเป็นรายการที่หกครับ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับขออนุญาตเปิดครับโอ้โห รายการที่ลมดำลงยาฟ้าครับพี่รายการนี้สวยมากรายการนี้ลงดำลงยาฟ้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสองห้าเนี่ยองค์นี้สวยเลย นี่ฮะสวยงามนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่นะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่นะครับรายการที่หกนะครับรุ่นนี้ราคาจองสองร้อยอัพแล้วนะครับนะแต่น้องเปิดสองร้อยห้าสิบนี่คือเท่าทุนนะครับเท่าทุนขาดทุนด้วยนะครับนะเพราะบางพื้นที่ก็ค่าส่งหกสิบเจ็ดสิบนะครับ นะฮะสองร้อยสิบบาทดีตีไปเลยพี่เท่าทุนนะครับนะที่ผมอ่าร้อยสองร้อยแปดสิบนี่คือบวกกำไรแล้วนะกำไรยี่สิบสามสิบบาทบวกกันไปพี่นะแบ่งแบ่งกันพี่นะแบ่งมุมกันนะเพราะบางรายการก็ได้กำไรก็มีนะครับต่อมาครับเนื้อทองแดงครับโอ้โหรายการนี้ เนื้อทองแดงครับ สวยครับรายการที่สวยเลยพี่รายการที่เจ็ดฮะ เนี่ยเนื้อทองแดงลงยาฟ้าเลขคุณเบอร์ยี่สิบห้า องค์นี้สวยมากนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่รายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดขออนุญาตเปิดครับรายการนี้เปิดออกมาเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับลงยาพญาเสือเสือสมิงขาวป่ะนะฮะ รายการนี้ลงยาเสือขาวฮะนี่ อุ้ยสวยนะเส้นลายเสือผิวมากเลขค้นเบอร์สามสิบเก้าครับพี่เลขค้นเบอร์สามสิบเก้าครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับนะฮะพี่ชายนะครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่เก้านะครับสำหรับเช้าวันนี้ นะครับนะองค์ที่เก้าครับเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่ชายนะฮะว่าเป็นรายการอะไรนะครับนะรายการที่เก้ากันนะขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับนะ รายการที่เก้าครับเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นลงยาเหมือนหยินหยางเลยนะครับกับเนื้อทองแดงโบราณเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ศูนย์ฮะรายการที่เก้าสวยมากครับ นี่ฮะรายการที่ผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับรายการที่เก้า ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะฮะมาเป็นลงยาทองแดงผิวไฟครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับรายการนี้เป็นลงยาขาวนะฮะสวยๆเลยนะยาขาวบริสุทธิ์นะครับนะเหมือนมุกเลยรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่เลขนะฮะรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับนี่โอ้โห รายการนี้เป็นเพ้นจัดเต็มสูบครับเพ้นเต็มสูบเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบสามฮะ นี่ฮะออกมาเป็นสีชมพูนะครับ นะฮะสวยงามมากๆครับพี่นะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆพี่นะรายการนี้สวยๆครับขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ สามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับนะฮะเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับด้านหลังนะครับอ่าเป็นยันดวงนะครับด้านหลังเป็นยันดวงนะสวยๆเลยพี่ชายนะครับ เลข code number หนึ่งสองสองครับรายการนี้เอาไปสามร้อยนะพี่นะสามร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบสอง ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสามฮะ รายการที่สิบสามนะครับเป็นเลข code number หมายเลขสิบนะฮะสิบสามมาเป็นเลข code number หมายเลขสิบครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากนะครับทองแดงผิวไฟหน้ากากปอกลูกปืนครับนะ นี่ฮะเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากปอกลูกปืนนะครับ เลข code number หมายเลขสิบนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่สำหรับรายการที่สิบสามฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นรายการบนๆนะฮะกับเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากปอกลูกปืนเลข code number หมายเลขสี่ตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับจัดให้ราคาพิเศษครับสองร้อยแปดสิบบาทครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบห้าครับรายการที่สิบห้านะครับรายการนี้นะครับนะเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งสามลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบ สิบห้าครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบหกนะครับรายการสุดท้ายรายการที่สิบหกขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินเลข code number หนึ่งสอง นะครับ เลข code number หนึ่งสองเก้าหรือเปล่านะครับนี่ ลงยาไล่สีลงยาจัดเต็มพิเศษครับ นะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะฮะสำหรับรายการที่สิบหกนะครับสำหรับวันนี้ครับมีให้พี่สิบหกรายการนะครับเช้าวันนี้นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ